ครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสนะครับ แตะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถนะครับ เปิดกุญแจ on นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดลงนะ ขึ้นมันอาจจะต้องใช้มือช่วยหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวกดลงนะ เดี๋ยวขอเปิดกระจกฟางก่อน นะครับ ขึ้นอาจจะขึ้นต้องใช้มือช่วยหน่อยนะ รางมันฝืดนะครับ ลง รางมันฝืดต้องใช้มือช่วยหน่อย